สวัสดีเจ้านะเจ้า เมินแล้วเนาะคำหล้าบ่ได้ปาไปแอ่วนะเจ้า วันนี้คำหล้าปาแอ่วจะปาไปแอ่วจอมตองนะเจ้า อำเภอจอมตอง จังหวัดเจียงใหม่ ตางขึ้นดอยอินทนนท์นะเจ้า คำหล้าก็เหลือบไปเห็นทุ่งนาขั้นบันไดนะเจ้า คำหล้าก็ติดอกติดใจ แวะเข้าไปน่าจะนั่งกินกาแฟสักแก้วนะเจ้า จากนั้นคำหล้าก็ติดใจบรรยากาศงามๆจะอี้นะเจ้า แล้วก็รวมไปถึงเจ้าของนาตรงนี้นะเจ้า ก็น่าฮักน่าฮักตึงครอบครัวเลยนะเจ้า ส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นนะเจ้า น้องเขาอู้จ๋าดีขนาดนะเจ้า บริการดีขนาดนะเจ้า คำหล้าก็เลยตัดสินใจพักตั้งนี้สักคืนหนึ่งนะเจ้า เพื่อที่จะได้ชื่นชมบรรยากาศแล้วก็ อ่า รับประทาน <laughs> รับประทานทางด้านสายตานะเจ้า ก็จะพักผ่อนไปในตัวนะเจ้าเนาะ หลังจากที่ทำงานมาเหน็ดเหนื่อยนะเจ้า พอมาเห็นแสงสีเขียวหรือว่า อ่า อย่างที่มันงามๆจะอี้นะเจ้า คำหล้าก็อดบ่ได้ก็เลยพักผ่อบรรยากาศให้สักคืนนึงนะเจ้า ตอนนี้เปิ้นก็จะมีร้านอาหารให้เราไปกินด้วยนะเจ้า ร้าน ร้านอาหารแห่งนี้เปิ้นก็จะทำแบบครอบครัวนะเจ้า อ๋อ ลืมบอกไปนะเจ้าว่าร้านอาหารหรือว่าตีนาแถวนี้นะเจ้าก็จะเป็นของกะเหรี่ยงนะเจ้า กะเหรี่ยงหรือว่าปากากายอนะเจ้า อ่า คำลาอู้ผิดกับบ่ฮู้นะเจ้าเนาะ <laughs> ปากากายอนะเจ้า หรือว่าเป็นกะเหรี่ยงนั่นเองนะเจ้า น้องเขาน่าฮักขนาดเลยนะเจ้า บรรยากาศก็จะดูขุนเขาสายหมอกสายฝนจะอี้ละเจ้า จะมีนาขั้นบันไดเป็นขั้นๆจะอี้นะเจ้า น้องก็เล่าฟังว่าตีนาหมดนะเจ้าเป็นของญาติพี่น้องนะเจ้า เป็นของคุณตาคุณยายนะเจ้าที่เปิ้นบุกเบิกกันมาตั้งแต่แรกเริ่มต้นนะเจ้า จากนั้นลูกหลานก็สานต่อนะเจ้า คุณตาก็น่าฮักขนาดเลยนะเจ้า ตื่นเช้ามาก็ตัดนาขั้นบันไดจะอี้ละเจ้า ดูแปลงนา แล้วก็ดูผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านนะเจ้า ก็คือของชาวบ้านนี่หมายถึงว่าของครอบครัวนะเจ้า บ้านก็จะดูเจ้าป๊อกนะเจ้า บรรยากาศก็จะดีดีนะเจ้า แสงอาทิตย์นะเจ้าที่กำลังจะตกดอยก็จะประมาณนี้นะเจ้า งามขนาดเลยนะเจ้า คำหล้าก็เลยเก็บภาพมาฝากกันนะเจ้า เพื่อใครได้ไปแอ่วตั้งจอมตองหรือว่าขึ้นดอยอินทนนท์นะเจ้าก็แวะนอนบ้านน้องเขาได้นะเจ้า บรรยากาศดีๆราคาถูกๆนะเจ้า อันนี้ฝนก็ตกอ่อยอยู่ตลอดเวลานะเจ้า นาก็งามงามบรรยากาศก็ดีดี บ้านพักก็สวยเลยนะเจ้า หลังนี้กำลังจะแปลงแล้วเนาะ คาดว่าหน้าหนาวนี่คงจะแล้วนะเจ้า
ฝากถึงลูกค้าด้วยครับ
เอ่อจากบ้านพักริมริมนาบ้านพักนะครับ ก็ใครสนใจก็แวะมาที่นี่ก็ได้นะครับ ฝากไว้ยังไงพี่
อ่า เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรตามป้ายเลยครับ
ตามป้ายเลยเนาะ
ครับผม
แล้ว อ่า ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ที่ดอยอินทนนท์ครับ
ทางขึ้นดอยอินทนนท์เนาะ
ใช่ครับ
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
บรรยากาศช่วงนี้ก็เริ่มเย็นแล้วครับ เย็นแล้วครับ
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มต้นที่ หกร้อยถึงหนึ่งพันบาทครับ
แล้วมีบริการอะไรบ้างครับ
มีบริการ มีร้านอาหาร มีเครื่องดื่มครับผม ครับมีกาแฟฟรีครับ
มีวิวมีวิวสวยๆเนาะ
ครับผม
เป็นจะได้พ้องเจ้า เจ้าของรีสอร์ทน่าฮักก่อเจ้า น่าฮักหน้าตาจิ้มลิ้มนะเจ้า ฝากตัวนะเจ้า